ร้อนไหม ร้อนเปล่า มา มา เร็ว ดูดิ มาเหอะ มา ไหนล่ะ โถ เห็นนกเดิน มา เร็วดี ไม่ยอมมา มา เออ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะอ๋อ เข้าไปข้างใน เออ ร้อนเนี่ย เดี๋ยวพี่ตาเปิดแอร์ดีกว่าเนาะ เนาะ เอ้ย อย่าเลีย เท้าเปียก ไป ขึ้นเตียง ขึ้นเตียง อ่ะ เออ อย่างนั้นแหละ เช้าเขากินปลาเส้นไม่หมดเนี่ย มาเก็บทีหลัง โอ้ย นี่ นี่ อ่ะ นี่หน่อย นี่ เลิศ อ่ะ แต่ก็ดี เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่า ตาใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ถ่ายนะคะเพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งตาเปิดบทสวดไว้ที่ข้างล่างเนาะ รีบขึ้นมาทำคลิปรวยก่อนค่ะเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ได้พักเนาะเพราะว่าเครื่องเนี้ย เน็ตมันน้อยนะคะตาก็ คงจะถ่ายไม่กี่นาทีหรอก ไอ้ ก็ทำไมอ่ะ ก็ทำไมอ่ะ ดูสิเด็กดื้อ ตาขอไปจริงๆนะสำหรับแฟนนิยายนะคะ ช่วงนี้ตางานเยอะเลยค่ะ เขียนไว้แล้วนะคะส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่เสร็จเนาะ เพราะว่า กว่าจะได้จับปากกาเขียนมันก็ เย็นแล้วนะคะ กิจกรรมตางานตามันเยอะวันนี้ตาก็ต้องไปเอายาให้พ่ออีกมาจัดยาอีกนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเขียนจบหรือเปล่า ตาเนี่ยอยากลงให้ได้ทุกวันนะคะนิยายเนี่ย แต่มันได้แค่นี้แหละค่ะ นี่ค่ะเด็กเจอแอร์ นะคะเด็กเจอแอร์ เอ๊ะดิกดิกกระดิกดิกดิก หาเรื่องกัตปิตานี่แหละ เมื่อคืนเช็ดหูให้ค่ะหูดำปี้เลย มันเอาหน้ามาทำไมล่ะมันก็กระแทกนะเห็นไหม มันเคี้ยวมันเคี้ยวเด็กมันเคี้ยวอ่ะเด็กมันเคี้ยว มันหน้ามันเคี้ยวไหม แทะแทะยา ไก่ไม่ยอมกินตาก็มัวแต่ทำงานเนาะ พอ ฉีกไก่ผสมกับตับให้เขานิดหน่อยแล้วนะคะเขาก็ ตาก็เอาไปวางให้เขาเห็นเขาเอาหน้ายื่นลงมาทำท่ากินเปล่าตาก็นึกว่าเขากินเขาไม่ได้กินหรอก ตาก็ไปทางอื่นเนาะไปทำงานอย่างอื่นแล้วก็มานั่งกินข้าวพอมาดูถ้วยเขาอีกครั้ง อ้าวไก่ยังอยู่เท่าเดิมเลย เขาถึงได้หิวไงคะเมื่อกี้ เจอปลาเส้นก็กิน แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มีอาหารเม็ดอยู่เนาะ แต่ก็จะวางไว้ให้เขาตลอดเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนให้เขาเทเติมให้ทุกวันเนาะ ก็จะเป็นทรงนี้แหละค่ะ น้ำเนิ้มตาก็ล้างทำความสะอาดให้ทุกวันนะคะ นั่นแหละ แล้วแต่ให้เขาเลือกกินเอา นะ ไปแล้วค่ะทุกคน ตาขอเวลาไปพักผ่อนก่อนนะ มันยังไม่ได้พักหรอกค่ะ ยังมีอีก แต่จะให้เวลารวย จะเล่นกับเขาสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมารวย ขอบคุณที่สนับสนุนตานะคะ ขอบคุณค่ะ